สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเรียงเอฟเฟกต์บล็อกเชนใน Multi Effect ครับ ซึ่งการเรียงใน Multi Effect อาจจะแตกต่างจากการเรียงเอฟเฟกต์ที่เป็นก้อนในบอร์ดข้างนอกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเทคนิคในการเรียงเอฟเฟกต์ของผมเนี่ยจะมีแนวคิดในการเรียงอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมาทดลองว่าถ้าเกิดเราสลับหน้าสลับหลังเนี่ยมันจะให้เสียงแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูกันครับ โอเคนะครับ หน้าจอที่เราเห็นก็คือโปรแกรม Fractal Act Edit นะครับ ในภาพเนี่ยจะเป็นการเรียงนะครับจำลองให้ดู แต่ผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ตามนี้นะครับ ผมเลือกมาเป็นประเภทที่ใกล้เคียงนั่นก็คือ ผมจะต่อจากกีตาร์เนี่ยเข้ามาที่เอฟเฟกต์วาลก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับวาลนะครับ ต่อมาก็จะมาที่คอมเพรสเซอร์นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาที่ เอส ดี วัน นะครับ แล้วก็ drive ที่สองจะเป็น Tube Drive นะครับ แล้วก็เป็น amp amp ในที่นี้ผมเลือกเป็น เอฟ เอ เอส Bass นะครับ ไม่ใช่ Marshall นะครับ ผมจะผมเอารูป Marshall มาใส่เฉยๆ แล้วก็เป็น Cabinet นะครับ ตามด้วย Chorus Delay แล้วก็ Reverb แล้วก็ Output ออกไปที่ Output ของ Effect นะครับ ตามนี้นะครับ เรียงตามนี้เลย อันดับแรกเรามาดูกันนะครับ ทำไมวาล์วเราต้องมาใส่ตั้งแต่ตัวแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดวาล์วให้ดูนะครับ นี่คือเสียง clean ที่ผมใช้นะ ผมลองเปิดเอฟเฟกต์วาล์วก่อนเลยนะครับ แต่นี่ผมต้องใช้มือหมุนเอานะครับ หมุนหมุนตัวนี้เอานะฮะ เดี๋ยวผมจะปิดรูปออกไปก่อนนะครับ โอเค ผมจะหมุนตัวนี้เอา เพราะผมไม่มีฟุตนะฮะ เนี่ย ซึ่งถ้าเราไปเสียบวาล์วไว้หลังสุด หลายคนคงอยากจะรู้ว่าถ้าเอาวาล์วไว้หลังสุดก่อนที่จะออกไป output เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับ เปิดใช้นะครับ คือเสียงทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกรวมกันแล้วไปผ่านตัววาล์วทีเดียวนะครับ พูดง่ายๆว่าสัญญาณที่ถูกทั้งหมดเนี่ยจะไปถูก compress โดยวาล์วตัวเดียว เสียงมันจะออกมาแบบแปลกๆนะครับ ยิ่งเสียงแตกเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากนะครับ คอยดูนะเนี่ยเดี๋ยวลองย้ายวาล์วกลับไปคืนนะครับ ย้ายวาล์วกลับไปคืนด้านนี้ เนี่ย ดูนะครับ เห็นไหมเสียงจะแตกต่างกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ย้ายกลับมาด้านนี้คืนครับ เสียงมันจะแปลกๆนะ <laughs> แต่ถามว่า บางคนก็ใช้เสียงนี้ในการเล่นเหมือนกันมีนะครับ มีคนใช้เสียงลักษณะแบบนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะ create sound แบบนี้อยู่ในเพลงแบบไหนนะครับอ่าแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเขามักจะเอาไว้ ด้านที่ต่อจากกีตาร์มาเลยนะครับ โอเคมาในส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์เนี่ยจะมีหน้าที่บีบอัดสัญญาณนะครับ บีบอัดสัญญาณให้อ่า เป็นก้อนกระจุกขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหมว่าผมดีดปั๊บ ไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ยเห็นไหมครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยมันจะ ถูกกดลงมานะครับ ซึ่งถ้าผมไม่ใช้นะครับ มันจะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมว่าสัญญาณมันจะแรงขึ้นมานิดนึง เนี่ย เพราะมันจะบีบอัดปุ๊บมันเหมือนน้ำที่เราฉีดอ่ะแล้วเราไปกดหัวไว้ปุ๊บสัญญาณมันจะพุ่งแรงขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ที่นี่มันอยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบที่ถ้าเราใช้กับเสียงคลีนเนี่ยมันจะ ทำให้เป็นก้อนกลมๆเนี่ย อันนี้น่าจะติดวาล์วอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยตัวเบสมันจะบวมนิดนึง นี่ผมไม่ได้มีเวลาปรับมากนะครับ ลองเอาออกนะครับ เนี่ย ใส่คอมเพรสเซอร์ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราปรับพวกค่าต่างๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนแยกทีหนึ่งว่าในแต่ละเอฟเฟกเนี่ยเราปรับแล้วจะมีค่าอะไรบ้างนะครับ ratio นะครับ threshold attack time อะไรพวกนี้ release time อะไรพวกนี้ว่ามันปรับยังไงได้บ้าง แต่ถ้าเราเอาคอมเพรสเซอร์ย้ายมาหลังสุดล่ะนะเดี๋ยวมาดูกัน มันก็จะถูกกดเสียงทั้งเสียงมาทั้งหมดปุ๊บก็จะถูกกดโดย กดมาอยู่ที่คอมเพรสเซอร์แล้วปล่อยสัญญาณออกไปฉะนั้นมันก็จะแปลกๆอีกแล้วนะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์บางตัวที่เราไม่สามารถที่จะวางหลังตู้ได้นะครับกลับมาที่เดิมคืน โอเค Overdrive นะครับ ผมใช้เป็น เอส ดี เอส ดี วัน นะครับ Super Overdrive ในการ ส่วนใหญ่จะเอาไว้ boost นะครับ แล้วแต่ว่าถ้าเอาไว้ boost เนี่ยส่วนมากเราจะปรับได้น้อยๆแล้วปรับเลเวลเยอะๆนะครับ เนี่ย แต่ถ้าเราเอาไว้เป็นก้อน overdrive หลักเนี่ย ผมก็จะปรับสวนทางกันนะ เนี่ยก็จะเอาไว้ใช้งานแบบ ประมาณนี้ครับ ส่วนเสียงแตกเนี่ยผมก็เอาไว้เป็น Tube Drive นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับอย่าง Overdrive เมื่อกี้เนี่ยแล้วลอง boost เลยโดยที่ไม่ต้องปรับให้เป็นเนี่ย ถามว่ามัน boost ได้ไหม มันก็ boost ได้ละ แต่ว่าสัญญาณมันจะค่อนข้างคลิปนิดนึงคือพูดง่ายๆว่า drive ที่มาจากต้นทางหน้าเราเนี่ยมันแรงมันแรงเกินไปนะครับ มันทำให้ย่านของเบสเนี่ยมันจะ peak หน่อย ชนกัน แต่ถ้าเราใช้ไม่เยอะอย่างเช่นใช้สโลว์นิดเดียวนะ เพื่อต้องการดัน gain ให้มันเล่นเทคนิคได้ง่ายขึ้น ก็อาจจะใช้ได้บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่บางทีเนี่ยผมจะถ้าเกิดเรามี overdrive ก้อนเดียวนะครับ เราก็ปรับไว้กลางๆ คือกึ่งเผื่อ boost กึ่งเอาไว้เล่น เล่นแตกจากตัวมันเอง สมมติผมปรับแค่นี้ เอาไว้เล่นแบบว่า แล้วเวลาเรา boost กับก้อนแตกหลักนะ กด boost นะกด boost เนี่ย มันก็ยังไม่เกิดความ peak มากนะครับ ก็คือปรับให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างที่เราสามารถใช้ boost ได้ แล้วก็สามารถใช้เป็นก้อน overdrive นะครับ เป็นเสียง overdrive ต่างหากก็ได้นะครับ กลางๆหน่อย นะอันนี้คือสูตรผมเองนะครับ เวลาผมปรับโดยที่ไม่มีก้อน boost แยกต่างหากนะ เรามี overdrive ก้อนเดียวนะครับ ผมก็จะปรับกลางๆเอาไว้สามารถใช้แตกอ่อนได้ แล้วก็สามารถใช้ boost ในตัวได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามีคอมเพรสเซอร์อยู่ข้างหน้าแล้วเราสามารถใช้คอมเพรสเซอร์ boost ได้นะครับนะลองดูครับ นะ มันจะขึ้นมานิดเดียวนะ เนี่ย เนี่ย ประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยปลื้มกับการใช้คอมเพรสเซอร์ boost เท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้มาดูแอมนะฮะแอมก็อยู่ปกติ cabinet เนี่ย cabinet เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะบอกว่ามันจะมีผลต่อเสียงของหัวแอมค่อนข้างสูงนะครับ คือถ้าเปลี่ยน cabinet เนี่ยเสียงจะแตกต่างไปเลยนะฮะลองดูนะครับ อ่าลองดูผมกดมั่วนะเนี่ย เนี่ยเปลี่ยนละยิ่งถ้าเราใช้ drive ด้วยเนี่ยแตกต่างชัดเจนนะ ดูนะฮะ ผมเปลี่ยน cabinet นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ cabinet ที่เป็น ไอ อาร์ โอเค เนี่ย ต่างกันแล้วนะ ทั้งที่เสียงแอมเหมือนเดิมเลยแต่เปลี่ยน cabinet นะครับ เนี่ย ต่างกันละนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยผมมีลำโพง Line ซิกอยู่ผมลองเปลี่ยน cabinet นะครับเสียงเปลี่ยนไปเลยนะครับเสียงเป็นคนละแบบเลยจากที่แอมเหมือนเดิมแต่ว่าเราเปลี่ยนโทนโดยใช้เปลี่ยนเปลี่ยนดอกนั่นแหละง่ายๆเลยคือเปลี่ยนดอกมันนั่นแหละครับ โอเคทีนี้มาดูคอรัสนะครับคอรัส อ่า คอรัสถ้าเกิดเราเอาวางไว้ข้างหน้ากับเอาวางวางไว้ข้างหลังนี่จะต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเอามาวางไว้ด้านหลังเนี่ย สมมติถ้าวางอย่างเงี้ยมันคือต่อ send return นะฮะ เนี่ย เสียงจะค่อนข้างแบบว่า มีมิติสูงนะ ทีนี้ผมลองลากมาวางข้างหน้าดูนะครับ คือมันจะมีความแข็งขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่ามันถูกคอรัสมันวิ่งเข้ามาโดนโดนหน้าแอมปั๊บแล้วมันก็ขยายออกไปนะครับ อ่าแต่ถ้าเราวางไว้ข้างหลังเนี่ยแอมมาปุ๊บบีบเข้าหาคอรัสแล้วก็ผสมกับเสียงคอรัสแล้วค่อยออกไปมันจะคนละอย่างกันนะครับมันจะคนละอย่างกันอันนี้คอรัสมาปุ๊บถูกผสมเข้าหัวแอมแล้วค่อยผ่านออกไปนะครับต่างกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมว่าความหมุนของมันเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ความหมุนของมันจะแตกต่างกันแต่ถ้าผสมไดด้วยเนี่ยจะชัดเจนนะครับลองดูนะ นี่จากไดมา เข้าแอมแล้วก็ต่อ send return คอรัสเข้าข้างหลังนะครับ แต่ถ้าเราคอรัสไว้ข้างหน้าล่ะ มันจะเสียงเหมือนพวกเอ่อ Univerb อะ ซึ่งมีคนใช้นะครับมีคนใช้โซโล่ลักษณะนี้ด้วยนะฮะ ที่ผมลองขยับเอา เอ่อเสียงแตกเอาคอรัสมาอยู่ ที่ หน้าเสียงแตกนะครับก่อนที่จะเข้าแอมแล้วกัน ดูนะครับ เนี่ย จะฟังดูดีกว่าเอาคอรัสไว้ที่ หน้าสุดนะครับ แล้วค่อยเข้าไดร์นะครับ ต่างกันนะครับ คอรัสเอาไว้ฝั่งนี้เนี่ย กับคอรัสเอาไว้ฝั่งนี้เนี่ย ต่างกันนะครับ เห็นไหมมันจะกลืนกันค่อนข้างเยอะนะครับ แบบนี้ แต่บางที ถ้าเราอยากโซโล่ติดคอรัสด้วยวางอย่างนี้ วางอย่างนี้เสียงดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้คอรัสปกติก็ก็เสียงไม่ได้ต่างกันมาก มันอยู่ที่ว่าเราหวังผลอะไรนะครับ หวังผลจะใช้เสียงคอรัสในการผสมเสียงแตกด้วยหรือเปล่า หรือว่าจะหวังผลแค่ใช้เฉพาะเสียง clean ถ้าใช้เฉพาะเสียง clean นะครับ วางไว้ข้างหลังก็โอเคนะครับ มีมิติสูงกว่านะครับ delay ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่จะวางไว้ข้างหลังอยู่แล้วนะครับ คือแต่ถ้าเราเอา delay มาวางไว้ข้างหน้าเนี่ยไม่ได้นะครับ เสียงมันจะดังขึ้นมาเลยนะครับ โดดขึ้นมาเลยนะฮะ ยิ่งเอาวางไว้ก่อนเอ่อเสียงแตกนี้แบบว่า มันจะเอาไว้เล่นเทคนิคในบางลูกนะครับ ดูนะ เนี่ย มันจะค่อนข้าง เอ่อ ไอ้นั่นหน่อย นะครับ อันนี้ไม่ได้ sync tempo นะ รู้สึก เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ แท็บดูก่อน เนี่ย ผมเคยเห็นพี่เมทีเมนด็อกเนี่ยวางไว้อย่างนี้นะเราเล่นแบบ มันก็เป็น เป็นเทคนิคในการใช้เสียงนะครับ ว่าเราจะดีไซน์เพลงให้มีเสียงแบบนี้หรือเปล่า ถามว่ามันวางอย่างนี้ผิดไหม ก็คือไม่ผิดหรอกวาง delay ไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คือถ้าอยากใช้เสียงแบบนี้ก็ได้นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมก็เคยใช้สูตรนี้ในการวาง delay เหมือนกัน คือวางไว้ข้างหน้าสุดเนี่ย หลังจากกีตาร์เนี่ยตัวหนึ่ง แล้วก็วางไว้หลังสุดเนี่ยก่อนออกตัวหนึ่ง เพื่อใช้เป็น delay ธรรมดากับใช้เป็นพวกเทคนิคลูกเล่นแบบนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยมันจะแบบเสียงแบบ หลอนๆฮะหลอนๆ โอเค ประมาณนี้เหมือนกัน reverb เนี่ยส่วนใหญ่วางไว้ท้ายสุดอยู่แล้วครับ ถ้าวางไว้ข้างหน้าเสียงแตกเนี่ย เนี่ย คือถ้าอยากได้ sound หลอนๆเอาวางไว้แบบนี้ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลักๆ คือถ้าเป็นมาตรฐานจริงๆอ่ะ วางเรียงตามนี้เลยครับ วางเรียงตามนี้เลย นะครับ ส่วนใครอยากจะทดลองให้มันได้ sound แปลกๆ ก็ลองวางสลับกันดูก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ amp เนี่ยจะอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แยกออกไปนะครับ อย่าง cabinet เนี่ย ผมยังไม่เห็นความแตกต่างระหว่าง การวางแบบว่า ไว้หลังเอฟเฟกต์นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าบล็อกเชนของผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงมาตรฐานก็คือกีตาร์นะครับ เข้าไปที่วาล์วเสร็จแล้วก็มาที่คอมเพรสเซอร์นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ overdrive นะครับ แล้วก็มาที่ก้อนเสียงแตกนะครับ distortion เสร็จแล้วก็เข้า amp นะครับ ต่อ return โดยใช้ chorus กับ delay reverb ด้านหลังอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เป็นอันเสร็จโอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ไอเดียในเรื่องของการวางเอฟเฟกต์นะครับ เข้าใจส่วนใครอยากให้ผมเนี่ยลองทำคลิป ก้อนไหนมาวางกัน เอา Metal Zone สี่ก้อนวางเรียงต่อกันดูก็น่าสนุกดีนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เอาหัวแอมเสียงแตก สองตัวมา boost กันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก ก็คือไอตัว Effect Fractal นี่มันสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ เรียงทุกอย่างได้หมด นะครับ ฉะนั้นมันอยู่ที่จินตนาการที่เราจะปรับเสียงเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเสียงอวกาศที่อยู่ในตัวมันเนี่ยมันเยอะมาก แต่ผมไม่สามารถที่จะปรับได้เพราะว่ามันค่อนข้างลึก นะครับ ต้องคนเข้าใจในเรื่องของปุ่มปรับต่างๆ ค่อนข้างดีพอสมควร แต่เดี๋ยวจะลอง คลิปต่อๆไปอาจจะลองเอา preset ของตัว Fractal ตัวนี้เนี่ยมาเล่นให้ดูก็ได้ว่ามันมีเสียงอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาลักษณะแบบนี้ก็สามารถกด sub subscribe ทุยสำหรับใครที่ชอบลักษณะเนื้อหาแบบนี้ก็สามารถกด subscribe นะครับ ช่องไว้ได้เพื่อติดตามข่าวสารข้อมูล สาระดีๆน่ารู้จากผมนะครับ ในต่อๆไปนะครับ หรือว่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมลาไปก่อนครับผมคลิปนี้อย่าลืมฝึกกีตาร์ให้สนุกครับ สวัสดีครับ